ตั้มมา
อะไรพี่กล้วย
โอ้ยมาโอ้ตั้มปัญหาหนี้ของตั้มอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะมัน
ฮะพี่กล้วยจะพาผมไปไหนเนี่ย
ปัญหาหนี้ของตั้มต้องคนนี้จัดการเท่านั้นนัดเขาไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่กล้วยเราอยู่ในที่โล่งแจ้งไม่ดีนะเดี๋ยวมาเฟียมันมาจัดการผมนะ
ก็ใช่ไงโอ้ ไม่ไหวกับมาเฟียของตั้มแล้วเนี่ยหมดปัญญาเคลียร์แล้วตั้ม
พี่กล้วยพาผมมาที่ไหนเนี่ย
พี่นัดกูรูเรื่องการจัดการหนี้นอกระบบของตั้มอะนะ
จริงเปล่า
นัดไว้แล้วต้องคนนี้มืออาชีพเขาจะจัดการมาเฟียให้ตั้มได้
โห นี่แสดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีคุณกล้วยคุณตั้มครับสวัสดีมิติหุ้นนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
แนะนำกันหน่อยนะคะท่านผู้ชมนะ
แนะนำ
ครับ
เราเกิดไปว่าเป็นมืออาชีพเรื่องการจัดการมาเฟียจริงๆแล้วไม่ใช่หรอคะ <laughs> คุณสุขสันต์
ครับ
ยะสะสินนะคะ
อืม
ของเจ้าของบริษัทชโยกรุ๊ป
ใช
นะที่อยู่ใน
่
บริษัทจดทะเบียนนะคะคนนี้เขามีปัญหาเรื่องหนี้ค่ะ
อื
เลยต้องพามาเจอพี่อั๋นเพราะว่าพี่อั๋นนี่
ม ครับโดนมาเฟียตามทั้งเช้าทั้งเย็นพี่อั๋น
นะฮะ
พี่อั๋นจัดการมาเฟียให้หน่อย
อืม
มาเฟียนี่คือที่เกิดจากหนี้นอกระบบด้วยนะคะ
อ๋อ
CHAYO ช่วยอะไรได้บ้าง
ต้อง CHAYO เท่านั้น
อืม
นะ
ก็ก่อนอื่นฝากถึงมาเฟียนะครับว่าอันนี้เป็นน้อง
อย่าเล่นหนัก
เล่นหนัก ก็แล้วก็ถ้าลดหย่อนผ่อนปลนกันได้ก็ผ่อนปลนหน่อยเพราะว่า
เนอะ
ตอนนี้กฎหมายมันก็แรงนะครับ
ครับ
ผมว่าทุกๆคนที่เป็นหนี้ ต้องหาทางออกด้วยการที่ว่าแก้ไขหนี้ต้องทำยังไง
อืม
ถ้ามาที่ CHAYO เนี่ยตอนนี้ CHAYO เรามี section ที่เราช่วยแก้ไขหนี้นะครับว่าทำปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อย่างไร
อื
นะครับแต่ถ้าหนี้ไม่มากเนี่ย
ม ครับ
ก็มากู้กับเราได้
อ
นะครับแต่กู้ไปปรับโครงสร้างหนี้บางทีจะยากเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยมาก
ืม ครับ
นะครับแต่เราให้คำแนะนำได้
พี่อันโอ้โหตอนนี้ผมเป็นหนี้มากเลยครับพี่มาเฟียตามผมแน่นอนเยอะมากเลยครับพี่เรื่องหนี้ทั้งบัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถ
ครับ
ไม่ทราบว่า CHAYO เนี่ยมันจะมีบริการหรือว่าช่วยอะไรได้บ้างครับ
โอเคไม่น่าคบกับมาเฟียเท่าไหร่ <laughs> คืออย่างนี้ฮะ CHAYO เนี่ย เราทำธุรกิจรับจ้างตามหนี้ให้กับสถาบันการเงินแล้วก็สื่อสารและโทรคมนาคม
ครับ อืม
นะครับอันที่สองเราทำเรื่องซื้อหนี้ด้วย
ครับ ซื้อหนี้ด้วย
ครับและอันที่สามเรื่องปล่อยสินเชื่อ
โอ้ยตรงกับผมเลย
ถ้าคุณตั้มสนใจจะปรับโครงสร้างหนี้ครับ
ใช่
กับเหล่านั้นเนี่ยทีนี้คนเหล่านั้นเนี่ยที่เมื่อกี้พูดว่ามาเฟียเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งหนี้บ้านหนี้รถแล้วก็หนี้สินเชื่อบุคคล
โหหลอกร้อยละ 10 ร้อยละ 20พี่หัน
โอเคใช่ก็คือจริงๆอ่ะถ้าเรากู้ซื้อบ้านเนี่ยกู้กับธนาคารสถาบันการเงินเราก็จะจ่ายดอกเบี้ยแค่ 7%
7% เหรอ
ใช่แต่ถ้า
ต่อเดือนต่อปีครับพี่
ใช่ต่อปีฮะแต่ว่าถ้าเผื่อคุณตั้มไปใช้
เหรอครับ
ข้างนอกระบบเนี่ย
นอกระบบ โห ร้อยละยี่ต่อเดือน
จะโดน 20หรือ 10หรือ5อย่างเก่ง
โห โหต่างกันมากเลยนะ
นะฮะ มันจะต่างกัน
ห้านี่แทบไม่มีแล้วเนี่ยตอนนี้นี่10 อัพแล้วเนี่ย
ถ้า 5% เนี่ยเท่ากับ 60ถ้า
โอ้
อืม
10%ก็เท่ากับ เดือนนึงไอ้ปีหนึ่งก็
โอ้โห
360ซึ่งมัน ผมว่าปีเดียวเขาแค่ไม่กี่เดือนเขาก็
ก็ตายแล้วแหละ
ทบต้นไปอีกใช่ไหมพี่อืม
จะ ไม่ไหวอย่างทีนี้ของเราเนี่ยถ้าผมมองคุณตั้มเนี่ยนะฮะว่ามีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้ง
ครับ
personal loan
โอ้ใช่
เราต้องค่อยๆแก้ไปทีละอันนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องหนี้
อืม ครับ
ที่เป็นหนี้สินเชื่อบุคคลสินเชื่อบุคคลเนี่ยถ้าเราทำเครดิตดีๆ
ครับ โอ้หลายเจ้ามากเลยนะพี่สินค้าบุคคล
ถ้าเราทำเครดิตดีๆ เราก็ไปกู้สถาบันการเงิน
อืม
ดอกเบี้ยก็ถูกหน่อยแต่ถ้าสมมติว่ากู้สถาบันการเงินไม่ได้ก็มากู้
อื ม
CHAYO ก็ได้
โอ้ยชัยโ
นะครับ
ชโ
แต่ดอกเบี้ยก็20
ย
กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะ
อ่ะ
ยเนี่ยก็คือมีสินเชื่อ
เดี๋ยวนะพี่กล้วยเดี๋ยวนะ
ต่อปีต่อปีต่อปี
ส่วนบุคคล
ร้อยละ20 อ๋อต่อป
เดี๋ยวนะพี่อ่าน
ต่อปีต่อปีต่
ี
อ๋อตกใจที่
อปี
CHAYO เป็นคนจัดการ
ธุรกิจของเรามาทำมาตั้งแต่ปี 40 นะครับตอนนั้นประเทศมีวิกฤตมากเราก็เลยคิดว่าจะทำธุรกิจอะไรให้มีความมั่นคงยั่งยืนก็เลยมาทำธุรกิจเนี่ยครับบริหารหนี้สินทำให้ประชาชนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบปกติ นะครับพอเราทำได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเปิดธุรกิจต่อไปก็คือธุรกิจซื้อหนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้เพิ่มมากขึ้นต่อมาเราก็คิดว่าจะทำเพื่อให้บริการประชาชนเพิ่มมากขึ้นจึงทำ call center ขึ้นมา
อ๋อ
ก็คืออยากเชิญชวนให้ มาอยู่ในระบบ
ครับพี่
แล้ว พี่ว่าชีวิตจะดีขึ้น
จะดีขึ้นใช่ไหมพี่
เพราะ CHAYO เองก็พร้อมที่จะช่วยปรับโครงสร้างหนี้กับให้กับลูกค้าอยู่แล้วด้วยถ้ามีปัญหาถูกไหมพี่อัน
และอยากให้รัฐบาล ใช่ครับคือช
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะติดตามอย่างเดียว
โยเนี่ย
ใช่ไหม
ทวงถามอย่างเดียวไม่ใช่
ใช่
เออ
อืม
คือเวลาเราทวงถามเนี่ยเวลาเราทำงานเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าพอเราได้งานมาปั๊บเราทำงานทันทีเลยในวันนั้นหรือว่าวันรุ่งขึ้นทันที
อืมอืม ครับพี่
พอเราทำปั๊บเราก็จะทราบปัญหาลูกค้า
อืม
ว่าท่านมีปัญหาอะไรสมมติว่าท่านบอกว่าท่านไม่สามารถ
อืม
จ่ายได้เลยเพราะว่าท่านมีหลายๆหนี้หลายๆบัตรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็แนะนำว่า ส่งข้อมูลให้กับเราก็ได้เราจะช่วยให้คำแนะนำ
โอ
นะครับพอให้แนะนำเสร็จเรียบร้อยท่านก็คุยกับ
้
เจ้าหนี้ท่านใหม่ว่าจะต้องปรับยังไงพอปรับยังไงเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
เจ้าหนี้ใช่เออ เออ
เราก็ทำไปตามนั้นทำได้ไม่ได้เราค่อยๆทำไป
อืม
นะครับ ครับ
เมื่อสักครู่พี่อ่านเล่ามาหมดแล้วสินเชื่อ
ฮะ
อืม
ส่วนบุคคลแล้ว
ครับ
ทีนี้คุณตั้มเขาแอบกระซิบมา เขามีทรัพย์สินนะพี่อ่านเขาอยากจะเอามาเป็นแบบว่ากู้ได้ไหมอย่างพวกรถพวกอะไรอย่างเงี้ยเขามีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งตอนนี้
อ๋อ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็เรียกพิโก้ไฟแนนซ์ได้
ปิโก้ไฟแนนซ์อืม
ใช่พิโก้ไฟแนนซ์สสคท่านดูแล
ครับ
เลขหน่อยธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็จะเปิดตรงนี้ด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
แล้วเราก็จะทำด้วยหรือเปล่า
เราก็จะทำก็ตอนนี้พอถ้าท่านเปิดเต็มที่เนี่ยเราก็จะยื่นคำขอไปนะครับที่แบงก์ชาติว่าขอทำพิโก้ไฟแนนซ์ด้วยแล้วก็ยื่นไปที่สสคเนี่ยเรายื่นไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อ๋อ ครับ อื
รอท่านอนุมัติคาดว่าน่าจะไม่เกิน2
ม
เดือน ฮะ
อ๋อ
คุณตั้มได้ใช้บริการ
ไปล้างรถได้
โอเค
พี่ได้เลย
เลยไปล้างเอาให้เอี่ยมเลย
อันนี้ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะฮะ
แน่เท่าไหร่ครับพี่
ดอกเบี้ยแค่ประมาณ 2% นิด
ก็
ต่อ
ๆต่อปี
ถือว่า
ต่อปีโอ้ต่อเดือน
อ๋อต่อเดือนก็ที่ ต่อเดือน 20
สูสี
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
กับ personal loan
ใช่แบบเดียวกันถ้าคุณตั้มมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีบ้านเนี่ยนะครับอีกหน่อยเราปล่อยสินเชื่อมีหลักประกันแล้ว
อืม ครับ โอเคเลยใช่ไหมพี่
นะครับ ตอนนี้เราเริ่มปล่อยสินเชื่อและสินเชื่อมีหลักประกันเราปล่อยไม่เกิน 15% เอง
นี่เริ่มแล้วใช่ไหมคะสิน
อืม
เริ่มแล้วครับ
เชื่อมีหลักประกัน
อืม
เริ่มแล้วครับเราเริ่มแล้วครับงั้นปีนี้เราก็ มีเป้า
ครับ
ที่จะปล่อยทั้งมีหลักประกันไม่มีหลักประกันเนี่ยประมาณ
อืม
250 200ถึง250 ล้านเรื่องซื้อหนี้เรื่อง
ซื้อนี่
รับจ้างตามหนี้
อืม
เราเชื่อว่าเราได้เป้าตามที่เราบอกไว้ว่า growth 15% แน่นอน
โอ้โห
ครับ
เห็นว่ามีอะไรอีกนะมี
เรื่องอสังหา
อย่างนี้ฮะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราไม่ได้ไปทำอสังหาริมทรัพย์ใหม่เราไม่ได้ไปซื้อที่ดินใหม่นะฮะ
ครับ
เราซื้อหนี้ที่หนี้เนี่ยมีหลักประกันแล้วหลักประกันอันนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
เมื่อเราขายทอดตลาดแล้วเนี่ยเราเห็นว่าราคาเนี่ยได้ตามระดับหนึ่งเวลาเราซื้อเข้ามาสมมุติซื้อมา100 บาท
ค่ะ
นะครับเราอยากจะได้
อืม
CV สัก 170
ครับ
อืม
นะครับแล้วลูกค้าซื้อแค่168เราก็ไม่ขายเราก็ซื้อเข้ามาเป็น
อืม
NPA เอง
อืม
พอเป็น NPA เสร็จเรียบร้อยปั๊บเราเชื่อว่าศักยภาพตรงนี้
น่าจะ
ดีเรามองยังไงมองว่า1ตรงเนี้ยมีความต้องการ นะครับ supply ออกมาไม่เยอะถ้าเราสร้างอะไรมาขายปั๊บเนี่ยจะมีคนซื้อ
อ่า
นะครับเราทำแค่ว่าทำ Product ที่เรามีอยู่เนี่ยให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อ๋
อ่า
เพื่อผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้น
อ โอ้โห
นะครับเรา
นี่
สมชื่อไหม CHAYO เนี่ย
ก็ดูแล้วแบบใช่โย
ทำอะไรก็ชัยโยทั้งเลย
อย่างนี้นะ
success ทุกอย่าง
ครับ
นะ
นะเนี่ยก็ถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนนะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่อั๋นมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเรากล้วยตั้มวันนี้นะคะ
ครับ ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ มิติหุ้นชี้ชัดทุกการลงทุน
ชี้ชัดทุกการลงทุน
เยี่ยม ถามว่า CHAYO ทำงานอะไรแล้วก็เป็นมืออาชีพอย่างไรเราบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับความเป็นมืออาชีพเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ทุกๆวันเนี่ยนะฮะ 8:15 เราจะเปิดเพลง
ครับ
Cheer Up ให้กับพนักงานเราได้ตื่นกันเพราะว่ายังง่วงอยู่
อืม โอ้โหสุดยอด
พอ 8:15 ถึง 8:30 เปิดเพลงเรียบร้อยเสร็จ 8:30 เราจะเริ่มสวดมนต์
อืม
นะครับและแต่ละวันเราก็สวดไม่เหมือนกัน บทสวดแต่ละบทเนี่ยจะให้ความ เป็นสิริมงคลแล้วก็ทำให้ลูกค้าแล้วก็แต่พนักงานเราเนี่ย
มีสมาธิใช่ไหมครับมีสติโอ
มีสมาธิแล้วก็ปรับอารมณ์พอเราสวดมนต์เสร็จภายใน10
้
นาทีเนี่ยนะครับเราจะท่องวิสัยทัศน์ท่องพันธกิจท่อง culture องค์กรและท่องพรบการทวงถามหนี้เพราะฉะนั้นในพรบการทวงถามหนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยนะครับ
อ่า
จะได้ยินเสียงพวกเราสวดแล้วก็เวลาเราสวดเนี่ยพนักงานเนี่ยก็จะจำไว้ว่าเขาสวดอะไรแล้วก็เขาท่องอะไรแล้วก็ ข้อห้ามคือห้ามทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นกฎระเบียบเนี่ยจะอยู่ในใจเขาตลอดเวลาทำให้เรามี
อืม
การทำงานที่
ครับ
ดีนะครับ